สวัสดีครับ พบกับรายการเล่นมุกกับ CGM48 ซีซั่น2นะฮะ วันนี้เนี่ย member ที่ผมจะเข้าไปเล่นมุกด้วยก็คือน้อง Pim นะครับ น้อง Pim นี่ก็ขาประจำแคชเชียร์เลย ก็การที่จะเข้าไปหาน้องเนี่ยก็ต้องเรียกว่าต่อแถว แล้วก็มุกที่จะเข้าไปเล่นเป็นมุกเกี่ยวกับราวหรือปลั๊กซึ่งเป็นมุกที่เล่นกันมานมนานแล้วแหละนะครับ แต่ผมอยากจะรีเมคใหม่ซะหน่อย น้อง Pim เคยทำความสะอาดบ้านไหม เวลาตากผ้าเนี่ยต้องไปที่ราว แล้วพอเก็บผ้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมาเอาผ้ามารีดเนี่ยก็ต้องเสียบปลั๊กก่อนครับ แต่มันไม่สำคัญหรอกว่าจะเป็นราวหรือปลั๊ก มันสำคัญแค่ว่ารักหรือเปล่า อาจจะเป็นยังไงไปดู
สบายสบายสบาย ของเราแค่16,000หมายถึงราคานะ พังไปไม่มีปัญหาซื้อใหม่ได้ ซื้อใหม่เอาตัวนี้ไปซ่อมแล้วก็ได้มีกล้องสองตัวแล้วค่อยขาย 70D ก็ซ่อมที่ผมอยู่กล้องราคาเท่าไหร่ตอนนี้ ขายมือ ซื้ออันใหม่แล้วก็แบบขยับไปหน่อย
เรียกว่ารู้ทันนะครับ มีปฏิกิริยาตอบโต้ แล้วก็สามารถที่จะต่อท่อนที่ผมพูดไปได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ปรบมือให้น้องก็ถือว่าสนุกสนานนะครับ เจอกับน้อง Pim นะครับนี่เป็นครั้งแรกนะที่ได้เล่นมุกกับน้อง Pim เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะเข้าไปอีก แต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นแคชเชียร์ต้องดูกันนะครับ แต่ว่าพอแคชเชียร์เสร็จแล้วนะน้องก็มาขายนะ แต่ว่าด้วยเวลาจำกัดเนี่ยบางทีอาจจะเข้ายากนิดนึงนะครับผมต้องจัดสรรเวลาดีๆ โอเค